สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันแบบ random นะคะ ในหัวข้อเรื่องพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเนาะ มาดูกันว่า พี่ไพ่มีอะไรอยากจะเล่าอยากจะบอกเราในช่วงนี้นะคะ คลิปแบบนี้จะเป็น Timeless เนาะคือเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นับไปอีก 1-3 เดือนนะ การอ่านคลิปแบบนี้เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูกันเลย พี่ไพ่มีอะไรอยากจะเล่า มีอะไรอยากจะบอกเรานะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคนนำทางเล่าเรื่องไปนะคะ ดูซิ เรื่องอะไรเรื่องราวอะไรใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ พี่ไพ่มีอะไรอยากจะเล่าอยากจะบอกนะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนาะ มาดูใบแรก กี่ถ้วย8ถ้วย เป็นลักษณะของการเดินออกจากที่เดิม เดินออกจากจุดเดิมนะคะ บางคนอาจจะกำลังยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทาง บางคนอาจจะออกเดินทางจากห่างจากบ้าน เดินทางอาจจะห่างจากคนรักเนาะ เป็นเกณฑ์ของการเดินทางนะคะเนาะ บางคนเนี่ย เป็นช่วงลักษณะของการเดินทางเพื่อไปทำงานไปศึกษาต่อไปเรียนต่อ หรือบางคนอาจจะแบบอยู่ที่เดิมแล้วมันผิดหวังเนาะเป็นไพ่ถ้วยเนาะไพ่ถ้วยอาจจะมาจากเรื่องของความรัก บางคนอาจจะผิดหวังเจ็บช้ำในเรื่องของความรัก ก็เลยตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับจุดเดิม หันหลังให้กับเรื่องราวเดิมๆคนเดิมๆแล้วก็เดินออกจากตรงนั้นนะคะ ออกมาแล้วเนาะโดยที่ในลักษณะของการออกมาจากจุดเดิมครั้งนี้ของคุณเนี่ยคุณไม่สนใจแล้วว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ระหว่างทางที่เรากำลังจะไปถึงเนี่ยมันจะเป็นยังไง เนาะแต่ว่ามันน่าจะดีกว่าเดิม เพราะว่าอยู่ที่เดิมแล้วมัน บางคนอาจจะช้ำใจก็ได้เนาะเป็นลักษณะของไพ่ถ้วยนะคะ8ถ้วยเนาะยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางนะคะTemperance เนาะราศีธนูเนาะเป็นลักษณะของคุณเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลง เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หมุนวน การที่ยังไม่หยุดนิ่ง ยังไม่หยุดนิ่งอยู่กับทั้งเรื่องของ การเดินทาง เรื่องของงาน เรื่องของคนเนาะ มันเป็นลักษณะของคนที่ หรืออย่างนี้ก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็เป็นไปได้เนาะ เป็นไกด์ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่ง การเดินทาง เป็นลักษณะของการ เปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนาะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเหมือนช่วงนี้ เป็นลักษณะของการ เงินก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคุณเป็นคนใช้จ่ายจับจ่ายเก่งคล่อง เงินก็จะเข้ามาคล่องมือ คือเข้ามาแล้วก็ไป <laughs> คล่องมือโยกย้ายเนอะเป็นลักษณะของการ ใช้เงินหมุนเงินนะ The Strength นะคะ คุณเป็นคนอึดนะ อึดสู้อดทนเนาะทุกสถานการณ์ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าแข็งแกร่งเนาะแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย <coughs> เป็นลักษณะของ การที่ไพ่บอกว่าอยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณเองในการดำเนินชีวิตในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องใดสิ่งใดเนี่ยคุณเป็นคนแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่า ในภาพเนอะเขาเป็นลักษณะของคนอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ เพราะเขาผมยาว <laughs> เนาะอาจจะเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นลักษณะของคนที่ใช้มือเปล่าในการปราบเจ้าตัวเนี้ย มันคือในไพ่ไรเดอร์เวทมันจะเป็นสิงโตเนาะใช้มือเปล่าในการปราบสิงโตเนาะคุณเป็นคนที่มี พลังอ่ะ เป็นคนที่เข้มแข็ง มีพลังในตนเองพึ่งพาตนเองได้เนาะ กล้าได้กล้าเสียในลักษณะของคุณเนาะ แต่ว่าในลักษณะของความอึดความอดทนความสู้ชีวิตของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็เขาเรียกว่ากล้าคิดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่เขาเรียกว่า ยอมรับ เป็นคนที่คน รอบข้างยอมรับใช้คำนี้ดีกว่าเป็นคนที่คนรอบข้างยอมรับคุณเพราะคุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงเนาะและช่วงนี้ก็อยากให้คุณใช้ความ อ่อนน้อมถ่อมตนในการใช้ความสุภาพ ความอ่อนน้อมที่มีอยู่ในตัวเองออกมานะคะออกมา ไม่ว่าจะเป็นการเจอผู้คนการพบปะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือการดำเนินชีวิตเนาะ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ เขาเรียกว่าอะไรเอาชนะคุณจะสามารถเอาชนะต่อความยากลำบากเนาะมันอาจจะมาจากสติปัญญานะมีสติเยอะๆนะคะความอ่อนน้อมถ่อมตนมันจะถึงคุณจะเป็นคนเด็ดเดี่ยว แต่ว่าใช้ตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ มาดูกันต่อนะ เรื่องใดสิ่งใดที่พี่ไพ่อยากบอกอยากเล่านะคะ โอ้ หกดาบ คุณกำลังเดินทางอ่ะมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยมาตั้งแต่เนี่ยใบนี้ <laughs> ใบที่สองใบที่สี่ก็ยังจะเป็นลักษณะของการเดินทางเนาะเดินทางในครั้งนี้หกดาบดาบหมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหาเนาะการออกมาจากที่เดิมจุดเดิมของคุณอ่ะ มัน เป็นลักษณะของการแบกเอา ภาระปัญหามาด้วยเห็นไหมเนี่ย สมมติตัวคุณเป็นรถนี่นะอันนี้คือปัญหา ถึงคุณจะออกจากที่เดิมแต่คุณก็เอาปัญหามาด้วยนะคะคือปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้ปัญหามันยังแก้ไขไม่ได้เนาะเพียงแต่ว่าตอนนี้ออกจากที่เดิมก่อนแล้วเดี๋ยวปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายเองมันเป็นลักษณะของการค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นเรื่องใดเดี๋ยวมันจะพัฒนามันจะค่อยๆแก้ไขได้เองนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินช่วงนี้อย่าสร้างหนี้เพิ่มเนาะ อย่าก่อหนี้เพิ่มแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆ คลี่คลายนะคะ สี่ถ้วย สี่ถ้วยเป็นลักษณะของการหยุดนิ่งเบื่อเซ็งนอยรอรอคุณรออาจจะรออะไรอยู่เนาะรอให้ทุกอย่างมันค่อยๆคลี่คลายแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะประมาณนี้บางคนอาจจะแบบ เจอกับ เรื่องอะไรมาจนทำให้คุณแบบ อยากอยู่คนเดียวอยากมีสตินะอาจจะเป็นลักษณะของการนิ่งเพื่อให้ใช้สมาธิให้เกิดสมาธิทำให้เรามีสติในการแก้ไขปัญหาก็เป็นไปได้นะคะ ของคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เขาเรียกว่าเหมือนอำนาจมืดอ่ะเป็นลักษณะที่คลุมเครือเนอะอำนาจมืดครอบงำเนอะมิตรกลายเป็นศัตรูในช่วงนี้ก็ให้ระวังที่จะ ถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีเนาะ ระวังการมองโลกในแง่ร้ายเนาะเดี๋ยวขอโทษนะคะเราขอขยับอันนี้นิดนึง ระวังในเรื่องของความคิดลบในจิตใจของเราเองนะคะหรือให้ระวังในเรื่องของการถูกโกงมีหนี้สินประมาณนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของหุ้นส่วน คนโกงอ่ะคนคิดคดคนไม่ซื่อประมาณนี้นะคะ The Devil เนาะ The Devil เป็นไพ่ ราศีมังกรเนาะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อนเนาะช่วงนี้อย่าอารมณ์ร้อนให้ควบคุมสติให้ดีเขาถึงนี่ไงไพ่ถึงได้ออกมาบอกตั้งแต่ตอนแรกเราให้คุณ นิ่งๆเนาะให้คุณนิ่งๆหรือคุณเองก็อาจจะอยากนิ่งๆอยู่ก็ได้อยากนิ่งๆอยากอยู่คนเดียวนะใช้สติใช้สมาธิให้ดีนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนเข้ามาในช่วงนี้นะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของทางที่ดีนะ The Devil เขาอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ กำลังจะรวยทางลัดก็ได้เป็นลักษณะของ เงินโชคที่มาจากการเสี่ยงนะ เงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคอ่ะ The Devil เนาะค่ะ มาดูกันต่อพี่ไพ่มีอะไรอยากจะเล่าอยากจะบอกกับเราในช่วงนี้อีกคะเนาะ 5ถ้วย เนาะบางคนอาจจะผิดหวังเจ็บช้ำหรือบางคนอาจจะเลิกล้างห่างจากคนรักมานานแล้วช่วงนี้มันเป็นลักษณะอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า ความคิดลบความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาทำให้เราเหมือนยังอะไรอาวรณ์ยังคิดอยู่ในเรื่องเดิมๆโดยเฉพาะในเรื่องของความรักมันเป็นไพ่ถ้วยเนาะ บางคนอาจจะคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องอดีตที่มันจบไปแล้วที่มันผ่านไปแล้วเนาะในช่วงนี้นะคะ The Magician ว้าว ปาฏิหาริย์ดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณเป็นคนที่มีความรู้นะมีความรู้มีความสามารถรู้หลายสิ่งเรียนรู้อะไรได้เร็วเนาะให้ใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์นะคะปาฏิหาริย์อาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาจากจักรวาล สิ่งที่ เป็นเรื่องราวดีๆที่จักรวาลกำลังจะส่งมอบมาให้คุณนะคะอธิษฐานดีๆนะคะ ตั้งจิตตั้งใจเนาะมีสมาธิมีสตินะคะอย่าวอกแวกเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปเนี่ยอย่าไป อะไรอาวรณ์อยู่กับเรื่องเดิมให้มุ่งมั่นแล้วก็ให้คิดอยู่แต่ในเรื่องของปัจจุบันนะคะปัจจุบันคุณเป็นคนที่มีความรู้คุณเป็นคนที่พัฒนาอะไรได้รวดเร็วเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้วาจามีเสน่ห์พูดแล้วได้เงินนะคะ เนาะให้ใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์นะคะเรื่องดีๆปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ The Magician ก็เป็นลักษณะของคนที่เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะมีความรู้มีความสามารถในเรื่องของตรงนี้ก็ ไปเรียนรู้ไปศึกษาไปเพิ่มเติมให้มันเกิดประโยชน์เนาะบางคนอาจจะเรียนไว้รู้ไว้ก็เอามาเปิดเอามาทำนายตนเองเอามาแบบช่วยคิด เนาะพี่ไพ่เขาช่วยคิดได้นะ บางทีเราอาจจะมีเรื่องอะไรให้ต้องตัดสินใจอ่ะจะเดินทางไปดีไหมอะไรแบบเนี้ยก็ลองตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็เปิดไพ่ถามดูนะคะพี่ไพ่เขาสามารถตอบได้เนาะ10 ดาบ บางคนอาจจะเจอกับปัญหามรสุมชีวิตที่เข้ามาในชีวิตของคุณมีปัญหามีเรื่องให้ต้องแก้ไข เยอะนะคะบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของงานเงินความรักเนาะแต่10 ดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะของปัญหาที่เข้ามาถาโถมมากเยอะ จนแบบถึงที่สุดของปัญหาแล้วอ่ะมันเป็น10 ดาบแล้วมันไม่เยอะไปกว่านี้แล้วคือตอนเนี้ยปัญหาทุกอย่างมันกำลังจะจบเนาะคุณรับกับปัญหามาเยอะต่อสู้กับปัญหามาเยอะถึงตอนนี้มันทุกอย่างมันกำลังจะจบมันกำลังจะสิ้นสุดและพอมันจบแล้วคุณก็ได้กำลังที่จะได้เติบโตกำลังที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรเกิดใหม่ เพื่อไปพบเจอกับสิ่งดีๆสิ่งที่ มันเป็นเหมือนแบบ ก้าวใหม่ในชีวิตคุณเนาะแต่ว่าคุณต้อง เหมือนกับ เราบาดเจ็บอะ10 ดาบ10 ดาบถ้าเป็นไพ่อะไรเรียกว่าเป็นลักษณะของ ดาบที่แทงอยู่ข้างหลังเนาะดาบที่แทงอยู่ข้างหลังบางคนอาจจะเจ็บป่วยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพบางคนอาจจะต้องผ่าตัดคือเราเจ็บป่วยแล้วรักษาผ่าตัดแล้วมันหายพอเราหายก็เหมือนเราได้เกิดใหม่นะประมาณนี้นะคะ เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพความรักการงานก็เหมือนกันคือบางคนเนี่ย ออกจากจุดเดิมออกจากที่เดิมเนาะมันเป็นปัญหาแล้วเราอยู่ไม่ได้แล้วเราไม่อยากทนแล้วเราออกเดินทาง จากความสัมพันธ์เดิมเพื่อไปเจออะไรใหม่ๆมันเหมือนเป็นลักษณะของการได้เกิดใหม่ได้เติบโตได้ไปเจอเรื่องราวใหม่ๆนะคะ10 ดาบเนาะ จบแล้วก็ เขาเรียกว่า จบจากเรื่องเดิมแล้วก็ไปเจออะไรใหม่ๆนะคะเกิดใหม่เนาะ ขออีกใบหนึ่งนะคะพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเล่าอีกนะคะ มีสิ่งใดนะคะที่พี่ไพ่อยากบอกนะคะ อัศวินถือเหรียญเอ้ยไม่ใช่อัศวินขอโทษคิงถือเหรียญโอ้ คุณกำลังจะร่ำรวยเนาะความมั่นคงในเรื่องของการเงินของคุณกำลังจะเข้ามานะคะเงินมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมากนะคะคุณเป็นคนที่บริหารจัดการเงินได้เก่งเนาะ ตั้งแต่ดูมาไพ่เหรียญเพิ่งมาเป็นใบแรกนะคะแล้วมาเป็นคิงด้วยมาเป็นลักษณะของความมั่นคงเลยมาเป็นลักษณะของความ มั่งคั่ง มั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะเงินของคุณกำลังจะเติบโตพัฒนาดีมากนะคะเงินของคุณกำลังจะเขาเรียกว่าสำเร็จไม่ว่า <coughs> อาจจะมาจาก โชคลาภตรงนี้ก็ได้อาจจะมาจาก เมจิเชียนอาจจะมาจากปาฏิหาริย์ที่คุณกำลังจะได้รับก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ ชอบควบคุมก็จริงแต่คุณเป็นคนที่ เป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจคนอื่น เนาะความ เขาเรียกว่าอะไรความที่คุณเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานเนี่ยแล้วก็รู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จัก เขาเรียกว่ารู้จักควบคุมเขาเรียกว่าอะไรรู้จักวางแผนขอโทษทีรู้จักวางแผนในเรื่องของการใช้เงินเนี่ยต่อจากเนี้ยการเงินของคุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยคุณจะมั่งคั่งมั่นคง ในเรื่องของการเงินอย่างมากนะคะนี่ คิงถือเหรียญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายหรือหยิบจับอะไรเนี่ยก็จะเป็นเงินเป็นทองคุณเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยอย่างที่เราบอกคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถพัฒนาอะไรได้เร็วเรียนรู้อะไรได้เร็วเพราะฉะนั้นไม่ว่าการค้าการขาย <coughs> อะไรที่คุณลงมือทำเนี่ยหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจการค้าเติบโตก้าวหน้าจนเป็นลักษณะของ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินความร่ำรวยที่กำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างมากนะคะในช่วงนี้นะ ดีมากเลย โอเคนะคะอ๋อหรืออาจจะมาจากนี่ก็ได้ เงินที่ได้มาจากความเสี่ยง เนาะการเสี่ยงโชคแล้วได้เงินเนาะ แต่ว่าลักษณะของ King of Pentacles เขาเป็นลักษณะของคนที่ ทำงานอะทำแล้วได้เงินเนาะทำแล้วรู้จักเก็บรู้จักออม รู้จักเติบโตเป็นลักษณะของการเติบโตในเรื่องของการเงินอยู่ดีๆก็มั่งคั่งมั่นคงขึ้นมาเนาะเนี่ย โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนาะพี่ไพ่อยากจะเล่าอยากจะบอกประมาณนี้นะคะขอให้คุณรับไว้เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ สวัสดีค่ะ